สำหรับการลงทะเบียนเพื่อปลูกกัญชานะครับ เราก็มาที่เว็บปลูกกัญชา fda.moph.go.th นะครับ หน้าเว็บก็จะเขียวๆประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เลื่อนมาที่ตรงนี้นะครับ บริการของเรา แล้วก็มาที่จดแจ้งการปลูกกัญชากัญชงนะครับ แล้วก็คลิกที่ข้อมูลเพิ่มเติม จากนั้นนะครับก็ คนที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ก็จะสามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับ ก็ให้คลิกที่ยังไม่มีบัญชีผู้ใช้ลงทะเบียนตรงนี้ จากนั้นเขาก็จะมาถามความยินยอมนะครับ ในการให้ข้อมูลนะครับ เราก็จะยินยอมให้ข้อมูล จากนั้นก็กดตกลงนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่การลงทะเบียนนะครับ ก็ให้กรอกเลข 13 หลักนะครับ หรือเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์มือถือนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ ทั้ง2อันก็ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง แล้วก็คลิกที่ตกลงนะครับ เขาก็จะส่ง OTP นะครับ หรือว่ารหัสที่ใช้ครั้งเดียวเนี่ยไปทางเบอร์ที่เราลงทะเบียนไว้ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ รอให้ OTP เนี่ยเด้งเข้าไปในมือถือ เมื่อกรอก OTP แล้วก็กดที่ตกลงนะครับ เขาก็จะให้เราสร้างรหัสผ่านนะครับ บางคนที่ใช้ Google เพื่อที่จะ generate รหัสหรือจดจำรหัสนะครับ Google เขาก็จะสร้างรหัส มาให้นะครับ แต่ถ้าเรากลัวว่าเราจำไม่ได้ เราก็ใช้รหัสที่เราสร้างขึ้นมาเลยนะครับ รหัสที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ยจะต้องเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขเท่านั้นนะครับ โดยที่ตัวภาษาอังกฤษเนี่ยจะต้อง มีควรจะมีตัวเล็กตัวใหญ่ เรียงกันนะครับ จากนั้นนะครับก็อัปเดตข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็ได้แก่คำนำหน้าชื่อนะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ เมื่ออัปเดต ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้ว จากนั้นก็จะเป็นส่วนของ ที่อยู่ปัจจุบันนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็คลิกที่ลงทะเบียนนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ขอจดแจ้งการปลูกกัญชากัญชงนะครับ แล้วก็เลือกวัตถุประสงค์การจดแจ้งนะครับ ก็จะมีใช้เพื่อสุขภาพนะครับ ใช้เพื่อดูแลผู้ป่วย ใช้เชิงพาณิชย์ แล้วก็ใช้ในการวิจัยนะครับสำหรับคนที่ต้องการปลูกใช้เองนะครับ ก็เลือกที่ใช้เพื่อดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าเราจะปลูกกัญชาหรือกัญชงนะครับ นี่ในกรณีที่จะปลูกกัญชานะครับ สมมติว่าจะปลูก4ต้นแล้วกันนะครับ แล้วเราก็เลือกแหล่งที่มานะครับ ว่าได้มาจาก ที่ไหนนะครับ ได้จากผู้รับอนุญาตเดิม จากการนำเข้าจากโครงการปลูกกัญชาหรือจากอื่นๆนะครับ กรณีของผมได้จากผู้ที่รับอนุญาตเดิมนะครับ จากนั้นก็เลือกนะครับว่าจะใช้ในจังหวัดไหนนะครับ เราก็ควรจะเลือก ในจังหวัดที่ เราลงทะเบียนไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ก็ให้ตรงกันกับ ตัวที่ เราลงทะเบียนไว้เป็นที่อยู่ปัจจุบันนะ แล้วเราก็ ใส่รายละเอียดสถานที่ปลูกนะครับ ก็ใช้ที่อยู่นะครับ พิมพ์ที่อยู่ลงไปเลยนะ จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วก็คลิกที่ถัดไปนะครับ เขาก็จะมาให้เราตรวจสอบข้อมูลนะครับ รายละเอียดที่เราจะจดแจ้งปลูกนะครับ จากนั้นนะครับก็ เลือกตรงนี้นะครับ ข้าพเจ้าขอรับรองข้อมูล แล้วก็เลือกยื่นจดแจ้งนะครับ แล้วเขาก็จะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมานะครับ ว่าท่านได้ยื่นคำขอเรียบร้อยแล้ว กรุณารอระบบประมวลผลนะครับ เราก็คลิกตกลง เราก็จะกลับมาที่หน้านี้นะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่ระบบประมวลผลเสร็จนะครับ ตรงข้อมูลการจดแจ้งตรงนี้ก็จะมีข้อมูลที่เราลงทะเบียนไว้เมื่อกี้นี้ขึ้นมานะครับ ถ้าหากเรากลัวว่าจะหาหน้านี้ไม่เจอนะครับ ก็สามารถสร้างบุ๊กมาร์กไว้นะครับ โดยการคลิกที่รูปดาวบน Google Chrome นะครับ ในการที่เราจะติดตามนะครับ ผลการลงทะเบียนนะ เราก็ไปที่หน้าเว็บปลูกกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กลับมาที่ตรง จดแจ้งการปลูกกัญชากัญชงนะครับ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติม จากนั้นก็ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบโดยการกรอกเลข 13 หลักและรหัสผ่านที่เราได้ลงทะเบียนไว้นะครับ ถ้ายังขึ้นหน้าแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ แสดงว่าข้อมูลที่เราลงทะเบียนไว้เขายังตรวจสอบไม่เสร็จนะครับ เราก็รอจนกว่าข้อมูลตรงนี้นะครับ จะขึ้นมานะ ถ้าข้อมูลขึ้นมาเมื่อไหร่ก็แสดงว่าเราสามารถปลูกกัญชาได้อย่างกฎหมายแล้วนะครับ สำหรับการ จดแจ้งการปลูกกัญชาในเบื้องต้นก็มีข้อมูลประมาณนี้นะครับ